พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป หนึ่ง สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สาระประวัติศาสตร์
เอกลักษณ์อื่นๆที่สำคัญของชาติไทย เอกลักษณ์คือสิ่งที่มีร่วมกันและมีความแตกต่างจากที่อื่น เราไปดูเอกลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทยกันค่ะ หนึ่ง แผนที่ประเทศไทย แผนที่ประเทศไทยเป็นสิ่งที่ทำให้เราทราบตำแหน่ง ที่ตั้ง รูปร่าง ขนาด และอาณาเขตของประเทศไทยนะคะ สอง วัฒนธรรมและประเพณีไทย วัฒนธรรมหมายถึงวิถีชีวิตที่แสดงถึงความเจริญงอกงาม วัฒนธรรมไทยที่เป็นเอกลักษณ์ของชาติไทย เช่น การแสดงความเคารพโดยการกราบหรือไหว้ ความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ การแต่งกายด้วยชุดไทยในโอกาสต่างๆ ประเพณีไทยหมายถึง กิจกรรมที่ปฏิบัติสืบเนื่องต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน และเป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทย เช่น ประเพณีสงกรานต์ ประเพณีลอยกระทง สาม เงินตรา เงินตราของไทยมีพระบรมฉายาลักษณ์ของพระมหากษัตริย์ มีตัวอักษรไทยปรากฏอยู่ในธนบัตรและเหรียญกษาปณ์ สี่ ดอกราชพฤกษ์ ดอกราชพฤกษ์เป็นดอกไม้ประจำชาติไทย มีดอกสีเหลือง ปลูกได้ทุกภาคของประเทศไทยนะคะ ห้า ช้างไทย ช้างไทยเป็นสัตว์ประจำชาติ มีความเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ชาติไทย และวิถีของคนไทยมานาน ในอดีต สถาบันพระมหากษัตริย์ทรงใช้ช้างในการทำศึกสงครามนะคะ หก ศาลาไทย ศาลาไทยเป็นสถาปัตยกรรมประจำชาติที่มีความโดดเด่น ซึ่งสะท้อนให้เห็นภูมิปัญญาของช่างไทย เจ็ด อาหารไทย อาหารไทยเป็นอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการ เพราะมีการนำพืชผักต่างๆ มาเป็นส่วนประกอบในการปรุงอาหาร และมีการจัดตกแต่งอย่างสวยงาม นักเรียนคะ เอกลักษณ์ของไทยเป็นสิ่งที่คนไทยทุกคนควรภาคภูมิใจ และมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ให้คงอยู่สืบไปนะคะ